เฮ็ดหยังอีกวะเนี่ย
นะ
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดสโล เอนิมิ เอ๊ะนางตามลายเอนิมิเขา
อืม เหม็นบ่เห็นหรือเหม็น
เห็น
<laughs> นึกว่าเหม็น
อยู่นี่ผู้ใดเป็นไพ่ประแดก
เสด็จพี่อยากมีพ่อเสด็จพี่
ฮะ เวลาผู้หญิงเขาเหี่ยวปีหยังคือเหี่ยว
เจ้าธิดาเอ้ยตื่นไปลูก
ข้าวเหนียวสั่นวะ
ถ้ามันหล่อมาหาพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ไม่อยาก
แล้วมันไม่อยู่น้ำปลาพี่
หานะลูกนะ
เออนั่นละเฮ็ดทาอยู่น้ำปลาเว้ย โอ้น้ำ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 เค็มไปเหนียวครับ มี โอ้ยกระดาษกระดาษทิชชู่
โอ้ยลืมลืมลืม
โอ้ยมันเหลือมาแล้วมัน
กระบาดเนาะ
เอากระดาษมามีเอาเสร็จเอา
อันนี้เฮ็ดให้นักดนตรี
เสร็จไม่เสร็จดีๆ เอามาดมเอามาดม
โลกกินนม
ว่าคนมวยหัวอีหลีตัวนี้
โลกกินอีหลีวะ
ว่าโลกิตได้เจ้าละโลกิต
ว่าอยู่มึงสังเกต
เจ้า
สังเกตมึงจริงหูไว้แรกกูหูได้ว่าต้องใช้กระดาษทิชชู่มึงหูว่าต้องใช้อ่ะ
ก็ก็
กูสังเกตอยู่ล่ะ
ก็ ดีดหูจังหวะดูดีดหูดีดหูจังหวะดู
นั่นมาละมาละ มันมันอื่นแนวเรียนปานนั้น
ดีดหูจังหวะ
เฮ้ยกูเสี่ยวมึงสิ
โอ้ยคือสงแล้ว
ฮะ เสี่ยวมึง
โอ้คือพลังหลายแต่ว่า แม
เสี่ยวมึง่
ง
มาเรียนหูกู
ตั้งแต่เฮ็ดหัวนี่คือโอ้ยอะพลังอย่างหลายอะ อืม